ถือเป็นพระเอกที่มากความสามารถจริงๆนะครับสำหรับไมกี้ ปณิธานนะครับที่นอกจากฝีมือการแสดงจะปั๊วปังแล้ว อีกหนึ่งความสามารถที่เขาทำได้ดีมากเลยนะนั่นคือการ create content ลงบน TikTok ครับถ้าถามว่าไมกี้ก็ทำเล่นๆไหมเขาไม่ได้ทำเล่นๆนะฮะไม่ได้ทำเรื่อยเปื่อยแต่เป็นการวางแผนมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร วาดรูปร้องเพลงนะครับและทุกคลิปไมกี้จะพากย์เสียงด้วยตัวเองนะฮะทุกคลิปเราจะได้เห็นไมกี้ที่เป็นตัวตนเป็นธรรมชาติมากๆนะครับและเมื่อวันก่อนนะฮะได้มีงานจัดงาน
เนาะ
TikTok Award Thailand 2024 นะครับเพื่อมอบรางวัลกับครีเอเตอร์ที่ผลิตคอนเทนต์ลงบน TikTok นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน้องไมกี้ก็ได้คว้ารางวัล Celebrity Creator of the Year ไปครองนะฮะ
นี่
ข่าวสามสีขอแสดงความยินดีกับน้องไมกี้ด้วยนะฮะถ้าใครอยากดูคอนเทนต์เด็ดๆของน้องไมกี้นะฮะไปดูได้ใน TikTok นะฮะ @ไมกี้ ปณิธานครับต้องบอกว่าเก่งจริงแล้วเวลาเขาทำอาหารหรือเวลาเขาอะไรต่างๆเราเป็นแบบเป็น creator นะฮะเขาพากย์เสียงไปอ่ะเขาใส่ความเป็นตัวเองอ่ะเขาจะไม่ได้พากย์แบบเฉยๆอ่ะเขาจะมีการจังหวะเล่นลูกหยงลูกหยอดอะไรคือ
มันมีเสน่ห์มากมันเหมือนเราได้แบบใกล้ชิดเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ ใช่